สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาชมชุดมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ ขับเคลื่อนเกลียวหนอนนะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับวิ่งในป่าชายเลนนะครับ ป่าที่ไม่มีน้ำนะครับ เอาไว้วิ่งในทรายใน
ถ่ายเยอะไหมเนี่ย
เลน ในป่าพุนะครับ ป่าที่มีแต่หญ้านะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำนะครับ ก็แฉะๆนิดๆนะครับ ตรงนี้วิ่งได้ดีนะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับการขับเคลื่อนในพื้นที่ที่ รถมีล้อวิ่งเข้าไปไม่ถึง หรือเรือวิ่งไม่ได้นะครับ ในป่านะครับ ก็ใช้มอเตอร์ 2 ตัวนะครับ ขับเคลื่อนอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ มอเตอร์ 12 โวลต์เกียร์ 400 รอบนะครับ
ถ่ายเยอะไหมเนี่ย
กับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นตัวอย่างให้ท่านได้ดูนะครับเผื่อเอาไปใช้ต่อยอดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ